อันนี้เอาแค่ณตอนนี้นะ
ครับ
ยืนระยะไหวไหม
ถ้าเห็นแววตาความมั่นใจของผู้เล่นทุกคนที่ออกมากับคำตอบที่มาเนี่ยมันชัดเจนว่าเชื่อว่าฤดูกาลนี้มันเป็นแนวทางที่ดีในการเริ่มต้น แต่ถามว่าสวยงามขนาดไหน มันก็ไม่มีใครทำได้มาก่อน แต่ถ้าถามว่ายืนระยะได้ไหม ตรงนี้คือคำถาม
อ่าแล้วโค้ชจุ่นในมุมมองณตอนนี้เอาแค่ณตอนนี้นะ
ครับ
ยืนระยะไหวไหมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ PPTV Sport Talk นะครับสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ครับ
กับตำแหน่งผู้จัดการทีมของเอริกเทนฮากไป
อือฮึ
สุดท้ายก็เหมือนต่ออายุงานออกไปได้อีก
แหม เหมือนเราไปกระทุ้งให้เขาอะ
จาก
สองเกมเนี่ยยิงไป สิบ ลูกเลย
แฟนแมนยูบอกวนลูปอีกแล้ว
ใช่ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่มันตรงกันข้าม
อืม
กับสิ่งที่เอริกเทนฮากทำในสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ
คือลิเวอร์พูลครับหลังจากช่วงก่อนฟีฟ่าเดย์เนี่ย
อืม
ทุกอย่างดูสวยงามดูดีไปหมด
ครับ
แต่พอกลับมาหลังฟีฟ่าเดย์แพ้คาบ้านเลยแล้วสิ่งหนึ่งที่โค้ชจุ่นได้ตั้งคำถามไว้ก่อนที่มันจะเกิดขึ้น
ครับ
ไม่ว่าเราจะคุยกันนอกรอบหรือในรายการ
อือฮึ ครับ
โค้ชจุ่นตั้งคำถามว่าเราต้องดูว่าถ้าเกมไหนลิเวอร์พูลถูกนำ
ครับ
สล็อตจะแก้เกมกลับมายังไง
อือฮึ
ซึ่งเกมพรีเมียร์ลีกถูกนำโดยฟอเรสต์
อือฮึ
กลับมาไม่ได้ถึงขั้นแพ้แต่กลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก
ครับ
ถูกนำตั้งแต่นาทีที่สามแต่รอบนี้นัดนี้กลับมาได้ถึงขั้นเอาชนะได้ด้วย
อืม
สองเกมนี้โค้ชจุ่นมองความแตกต่างหรือการเปลี่ยนแท็กติกเปลี่ยนตัวของสล็อตยังไงครับ
คือต้องยอมรับก่อนว่าการเล่นถ้วยยุโรปกับพรีเมียร์ลีกมันแตกต่างกันในคุณภาพว่าโอเคการเจอมิลานด้วย
ครับ
แล้วก็มันมีประวัติศาสตร์ที่น่าจดจำสล็อตเองเริ่มต้นเกมมาค่อนข้างจะเสียเปรียบในเรื่องของการเสียพื้นที่ในฟูลแบ็กก็คือเจ้าซิมิกัสเองวันนั้นโดนโจมตีทางนั้น
ครับ
แล้วก็เสียประตูเร็ว สามนาทีโดน
ครับ
แล้วกลับมาสู่เกมด้วยใช้เวลา ยี่สิบ นาที
อืม
ซึ่งการกลับมาสู่เกมมันมีข้อโชคดีอย่างหนึ่งที่เรียกว่าลูก set play ลูก corner เนี่ย
ครับ
มันเป็นจุดหนึ่งที่คู่ต่อสู้เล่นเกมรับไม่ทันระวังตัวด้วยนะครับแล้วก็ทำให้ทำนบเกมมิลานแตก
อืม อืม
แล้วพอลูกสองก่อนหมดครึ่งแรกมาได้ลูก
ครับ
set play อีก corner อีก
อืม
มันบ่งบอกให้เห็นแล้วเปลี่ยนตัวมาไอ้การหม่งของฟานไดเองอ่ามันก็ทำให้เกม
ฟานไดค์
balance กลับมาสู่ความเชื่อมั่นของวิธีการยึดแนวทางการเล่นเหมือนเดิมได้
ครับซึ่งรูปเกมเนี่ยถือว่าดีขึ้นไหมหลังจากถูกนำ
ก็ไม่ตกใจไม่แตกต่างจากวันที่เล่นกับฟอเรสต์ความชัดเจนคือไม่
อืม ครับ
panic ผู้เล่นไม่ต้องไปเติมแนวรุกเยอะขึ้นปล่อยให้เกมมันเป็นระบบที่เซตมาแล้ว
อืม ครับ
คือเราเห็นว่าเทรนต์เองให้สัมภาษณ์อย่างหนึ่งว่าการให้ข้อมูลของคู่แข่งจากอาร์เน่ สล็อตเนี่ยทำให้การทำงานของผู้เล่นทำงานง่ายขึ้น
อืม
รู้ว่าแนวทางการเล่นจะเป็นไงรู้ว่าคู่แข่งจะมาแนวทางไหนสิ่งนี้มันทำให้บ่งบอกว่าแผน analyze ของการก่อนลงไปเล่นน่ะชัดเจน
ครับแล้ว เกมกับ Forest ที่ถูกนำแล้วถึงขั้นแพ้เนี่ยตอนนั้นโค้ชจุนมองยังไงว่าทำไมการแก้เกมของสล็อตมัน ตื่นตระหนกตกกระจายเกินไปหรือเปล่า
ก็จริงๆแหละว่าการที่เจอทีมอันดับล่างๆแล้วบ่งบอกให้เห็นว่าอาร์เน่อ สล็อตเองยังไม่มีประสบการณ์กับทีมที่เล่นทีมท้ายตาราง เขาไม่รู้ว่าพวกนี้สู้ยิบตา
อืม
แล้วพวกนี้มีทีเด็ด
ครับ
ตีหัวเข้าบ้านแล้วก็อดทนในเรื่องของช่วยกันเล่น แตกต่างจากว่าการจะเติมผู้เล่นแนวรุกเข้าไปเยอะมากขึ้นทำให้ผู้เล่นยิ่งระวังตัวเยอะขึ้น
ครับ
อาร์เน่อ สล็อตเองยอมถอดกองหลังเพื่อเติมกองกลางเข้าไป ภาพมันก็เลยบ่งบอกว่าถ้าจะเอากลับมาสู่เกมต้องเล่นด้วยความเชื่อมั่นและนิ่งกว่านี้ บทเรียนที่สำคัญทำให้เกมต่อไปที่มาเล่นกับมิลานเนี่ยมันเลยรู้สึกว่าเขาต้องค่อยๆให้ผู้เล่นอย่า
อืม
panic ตัวเอง
อืมแล้วโชคดีด้วยไหมที่ได้ประตูสองลูกก่อนจบสี่สิบห้านาทีแรกด้วย
อือฮึ ครับ
ทำให้ทุกอย่างอ่ะในครึ่งหลังอ่ะ
อืม อืม
มันกลับมาเล่นตามแผนหรือสิ่งที่ตัวเองวางไว้ได้แต่กับ Forest เนี่ยมันโดนช่วงนาทีที่ประมาณเจ็ดสิบสาม
ครับ
โอกาสที่จะกลับมามันเหลือเหลือเวลามันบีบละเพราะฉะนั้นความแตกต่างเรื่องเวลาตอนเนี้ยมันมันเกี่ยวข้องเยอะมากน้อยแค่ไหนครับ
อืม ข้อดีคือทีเด็ดเรื่อง set play มันเป็นผลกำไรที่ทำให้รู้สึกว่าแผนการทำงานเนี่ยมันแนวทางการเล่นมันได้แล้วโอเคกลับมาสู่เกมได้ แล้วก็ต่อมาคือถ้าครึ่งแรกเขาเรียกว่าแท็กติกมันตอบโจทย์ว่าเฮ้ยการได้ประตูจากลูก set play
ครับ
มันเลยทำให้แนวทางการเล่นครึ่งหลังมันเล่นง่ายขึ้น
อืม
ก็ต้องยอมรับว่ามิลานเองต่างหากที่ไม่รู้ว่า analyze ของอาร์เน่ สล็อตเองมีลูก set play ที่มีพละกำลังมากขึ้นทั้งโกนาเต้เองทั้งฟานไดเองด้วย
อ่ะแล้วอย่างเงี้ยถ้าเรามองในอีกมุมหนึ่งคือเอซีมิลานถือว่าเป็นทีมใหญ่
ครับ
ได้เล่นในบ้านเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมีโอกาสที่จะเปิดเกมบุก
อืม
ถึงแม้จะนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ก็ต้องเปิดเกมบุกเพื่อหาประตูที่สอง
ครับ
ในมุมกลับกัน Nottingham Forest ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็นหนึ่งในห้าทีมสุดท้ายที่ยังไม่แพ้ใคร
ครับ
ในซีซั่นนี้แต่ด้วยความที่เขาเจียมเนื้อเจียมตัวและก็การบุกไปเยือนทำให้เขาต้องถอยร่นมาเป็นเล่นเกมรับทำให้สล็อตไม่สามารถเจาะได้
อือฮึ อืม
แล้วอย่างเงี้ยประสบการณ์ ของสล็อตที่เจอกับ Forest ถ้าสมมุติเจอกับบอร์นมัธในวันเสาร์นี้วันนี้เลยค่ำคืนนี้เลยเจอแบบสูตรเดียวกับ
ครับ
Forest
อือฮึ
แล้วโดนนำคิดว่าสล็อต จะนิ่งมากขึ้นไหมครับ
ก็เชื่อ เชื่อบทเรียนมัน มันสอนให้แข็งแกร่งขึ้น แล้วแนวทางการที่เรียนรู้คู่แข่งว่า shape การเล่นในการป้องกันเขาเป็นอะไร แล้วอะไรจุดอ่อนของเขา
ครับ
แล้วก็เชื่อว่า Forest เองที่บอกว่า เออ นั่นคือทีมท้ายตาราง แล้วการเจอบอร์นมัธเองก็ทีมท้ายตารางอีก
ครับ ครับ
ทีมหนึ่ง ถามว่าภาพรวมก่อนว่า โอเค ลูก set play เองอาจจะต้องมีความหลากหลายขึ้น จากการที่เขาก็ต้อง
อืม
analyze ลิเวอร์พูลว่าลูก set play ที่ได้จาก เอ่อ มิลานมายังไง
ครับ
ใครคือทีเด็ด ลูกเตะยังไง แต่ภาพรวมว่าการหมุนผู้เล่นเนี่ยมันสำคัญ
อืม
การขยับเอาซิมิการ์ดไปแทน เอ่อ
โรเบอร์สัน
โรเบอร์สันเอง แล้วก็การเอากักโปลงไปแทน
ดิอาส
ดิอาสเองภาพตรงนี้มันก็เลยทำให้บอกว่าถ้าลิเวอร์พูลขยับแนวรุกเปลี่ยนแปลงไป
ครับ
อัน analyze คู่แข่งที่จะเจอก็ทำให้ทำงานง่ายขึ้น
ครับซึ่งเราจะเห็นได้ชัดว่าอาร์เน่สล็อตเหมือนจะเจอ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง ในใจของตัวเองแล้ว
ใช่
ซึ่งน่าจะเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในชุดพรีเมียร์ลีกเป็นหลัก
อืม
เกมเจอบอร์นมัธ
ครับ
ยังจะเป็นชุดเดิมที่แพ้ฟอเรสต์ไหม
ผมอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงว่า โอเค อยากเห็นว่าโจต้าเองยืนระยะยาวๆ มันค่อนข้างจะเหนื่อยสำหรับเขาเอง
ครับ
นะ การหมุนที่เอาความสดลงไปเล่นก่อน
อืม
และเล่นที่บอกว่า โอเค การที่ได้สตาร์ทในลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งเป็นการแก้ตัวกับนัดฟอเรสต์ นี่สำคัญมาก ถ้าใช้ไอ้นูเยสอ่อน
ครับ
อ่า แล้วเขาทำประตูได้ ความมั่นใจมันจะบวก แล้วทำให้ squad ทีมมันกว้างขึ้น หน้าเป้าไม่ใช่เป็นแค่ตัวเปลี่ยน
ครับ
เป็นหน้าเป้าที่พึ่งพาเมื่อไหร่เริ่มต้นเกมได้ แม้กระทั่งที่บอกว่า โอเค เราจะเห็นว่าเคียซ่าเองเนี่ย ที่เราอยากเห็นเนี่ย
ครับ
ถ้าได้เล่นไปในตำแหน่งที่
ตัวเองถนัด
ถนัดคือสบอสไลน์เนี่ย
ครับ
หมุนกันได้ คู่นี้หมุนได้
อืม
โอเค อาจจะไม่ไปแตะซาร่าเลย
ครับ
อ่า ตรงนี้เป็นตัวเลือกสำคัญ หรือเอาสบอสไลน์ลงมาแทนมาคู่กับกราเฟนแบกที่ผลงานดี
อืม อะ ครับ
ตรงนี้ก็ได้อีก option หนึ่ง
อืมอืม
แม้กระทั่งจะหมุนแมคคาลิสเตอร์พักบ้าง
อืม
เพื่อเอาสบอสไลน์ต่ำมาแล้วเอาเคซ่าลงไปเล่นตรงนั้น
ครับก็น่าสนใจ
โอ้โหตอนนี้ ใช่ เป็นมิติหนึ่งของของเกมที่คู่ต่อสู้จับทางยากขึ้น
ซึ่งโค้ชกำลังจะบอกว่าจริงๆเนี่ยการทดลองระบบใหม่ๆ หรือตัวผู้เล่นที่หาตัวที่ทดแทนตำแหน่งซึ่งกันและกันเนี่ย
อือฮึ อืม
มันควรเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในเกมบอลหมัดเลย หรือค่อยๆเปลี่ยน
คือพอมีเกมกลางสัปดาห์มา ความโหลดความสดของผู้เล่น มันจะเล่นตามอย่าง speed ร้อยอาจจะเหลือ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ เงี้ย
ครับ
มันจะทำให้คุณภาพใน แปดสิบ อาจจะได้ประตู แต่ถ้าใน
ครับ
แปดสิบ ไม่ได้ประตู เท่ากับเราเสียกำลังผู้เล่นไป
ครับ
ภาพรวมก็เลยบอกถ้าเอาผู้เล่นที่มีความสดลงไปแล้วทำผลงานได้ดี squad ทีมมันกว้างขึ้น การ rotation แต่ละครั้ง แล้วเอาตัวหลักลงไปตบท้ายที่หลังเนี่ย มันจะทำให้เกมมันคุณภาพมันสูงในยืนระยะยาว
อืม เพราะว่าจริงๆแล้วตัวสำรองที่ลงมาเป็นตัวหลัก
ๆ อือฮึ
ก็คือตัวจริงดีๆของอีกทีมหนึ่งได้เลย
ถูกครับ
เพราะฉะนั้นการที่โค้ชจุนมองว่าเอาสลับมาใช้เพื่อเรียกความมั่นใจ
อืม
ตั้งแต่นาทีแรกเลย
อืม
อาจจะเป็นผลดีมากกว่าด้วยซ้ำ
ใช่ มันไม่เสียหายมันมีเวลาที่แก้ตัวในจังหวะที่คู่ต่อสู้หรือว่าคู่ต่อสู้ทำงานกับเกมรับได้ดี
อืม ครับ แล้ว ห้า เกมที่ผ่านมา
ครับ
พรีเมียร์ลีก สี่
อืม
ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก หนึ่ง
ครับ
โค้ชจุนมองอาร์เน่สล็อตเป็นยังไงบ้างครับกับ ห้า เกมที่ผ่านมาที่คุมลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการ
คือการเปิดหัวมา สาม เกมแล้วก็ clean sheet เนี่ยมันก็บ่งบอกให้เห็นว่าแนวทางการเล่นเขาชัดเจนว่าเขารัดกุมแล้วก็ใช้จังหวะการเล่น
อืม
มันแตกต่าง มันแตกต่างจากเจนคอปในเรื่องของสไตล์การเล่นที่ดุดันนะกล้าได้กล้าเสีย
ครับ
แต่อาร์เน่สล็อตเองพอเกมที่มาพลาดพลั้งให้กับฟอเรสต์เอง
อืม ครับ
ภาพที่มันตามมาคือการแก้ไขสถานการณ์แล้ว panic กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ
พอเขาข้ามขีดฟอเรสต์มามาเจอมิลานในระดับบอลถ้วยยุโรปที่มีคุณภาพสูงขึ้นเขาก็รู้สึกว่าโอเคการผิดพลาดไปตั้งแต่เริ่มต้นเขาแก้ไขได้มันก็เลยเจอบทเรียนหลายอย่างหน้ากระดาษมันเลยไม่แตกต่างจากการทำงานที่ผ่านมาของเขาแล้วนี่คือจุดหนึ่งเขาเรียนรู้คู่ต่อสู้ในทีมหรือว่าเรียนรู้นักเตะในทีม
ครับ อืม
การหมุน rotation ไม่เกินสามคนนี่คือจุดหนึ่งที่มองว่าระยะยาวถ้าได้ rotation เยอะขึ้นแล้วตอบโจทย์กับผลแข่งขันมันก็ไปได้ยาวๆครับ
อืม แล้ว อย่างเงี้ยที่โค้ชจุนบอกว่าความแตกต่างระหว่างอาร์เนอร์สล็อตกับทางด้านของเยอร์เกนคล็อปคือคล็อปเนี่ยเจมี่คาราเกอร์เคยเปรียบไว้ว่าการดูลิเวอร์พูลในยุคคล็อปเหมือนเป็นการนั่งรถไฟเหาะ
ครับ อืม
ที่มันแบบฟูเฝ้าฟูเฝ้า
ขึ้นลง เสี่ยงได้ตลอด
แต่สำหรับอาร์เนอร์สล็อตจะรู้สึกมั่นใจ
อืม
พอได้ประตูนำแล้วรู้สึกมั่นใจว่าทีมมีโอกาสเก็บสามแต้มได้ตรงนี้โค้ชจุนเห็นด้วยกับเจมี่คาราเกอร์มากน้อยแค่ไหน
อือฮึ คือมันเป็นแกนกลางที่เป็นบอลจังหวะด้วยกันทั้งหมด
อืม
อ่าเราเห็นโซบอสไลเองนะกราฟินแบกเอง แล้วก็แมคคลิสเตอร์เอง สามคนเป็นจังหวะที่รู้สึกว่าไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าความผิดพลาดมันเยอะ
ครับ
แล้วเป็นคนหนึ่งที่รู้สถานการณ์ว่าตัวเองต้องเล่นตามแท็กติกโค้ชที่ต้องการ
อืม
หรือเรียนรู้คู่ต่อสู้ที่เจอ
ครับ
สามคนนี้เข้าใจสถานการณ์ที่อาร์เนสล็อตให้หัวข้อหรือ job หลักไป แล้วก็รู้ว่าคู่ต่อสู้จะมาแนวทางไหน ตรงข้ามกับการที่เล่นของเทรนต์เองหรือว่าเอ่อแมคคลิสเอ้ยที่โทษทีเอ่อโรเบอร์สันเองที่สองคนเนี้ยไม่เพลี่ยงพล้ำในเล่นเกมรุกโดยทะลุทะลวง
โรเบอร์สันนะ ครับ อืม
นี่คือจุดหนึ่งที่แตกต่าง แต่ถามว่าคู่เซนเตอร์ที่เขาได้เจอเร็ว แล้วเป็นปัญหาหลักของลิเวอร์พูลตลอดมา ณ เวลานี้โกนาเต้เองเชื่อมั่นตัวเอง
ครับ
แล้วฟานไดเองก็เชื่อมั่นโกนาเต้
อืมซึ่งสิ่งหนึ่งที่เมื่อกี้โค้ชจุนพูดก็ก็ใช่คือเรื่องของการเติมของแบ็ค
อือฮึ
มันไม่ได้เติมสุด
ใช่
เติมมัน
อืม
ต้องสุดเส้นหลังตลอดแล้ว
ถูก ถูก
ถูกไหมฮะตอนเนี้ยสล็อตเนี่ยมองว่าการขึ้นเกมรุกเนี่ยปีกจะอยู่ติดริมเส้นเลย
อืม
ถ้าต่างจากยุคของครอป
อือฮึ
ครอปเนี่ยจะให้อ่าถ้าเป็นซาร่าเนี่ยจะ invert เข้ามาได้แล้วก็ให้เทนอ้อมแล้วอาจจะตัดเพื่อให้เทนเปิดเข้ามาแต่ตอนเนี้ยคือปีกคือยืนติดเลย
ครับ อือฮึ ครับ ใช่ครับ
กลายเป็นแบ็กเองที่อาจจะเป็นตัวที่ invert เข้ามานี่คือสิ่งที่แตกต่างอีกหนึ่งจุดแข็งของอาร์เนอร์สล็อตที่ได้รับคำชมพอสมควรคือการเขาเรียกว่าเหมือนปลุกวิญญาณความเก่งในตัวนักเตะกลับมาเช่นกาเฟนแบก
invert เข้ามา อืม
หรือโซบอสไลที่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาพอเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสี่ ในซีซั่นที่แล้ว
ครับ
มีอาการบาดเจ็บรบกวนแล้วก็ฟอร์มก็ drop ลงไปจนเยอร์เกนคล็อปก็ drop บ่อยมากในช่วงท้ายซีซั่น
ครับ อือฮึ
มองจุดแข็งตรงนี้ของอาร์เนอร์สล็อตไงครับกับการดึงความ
ศักยภาพ
ศักยภาพแล้วก็รวมถึงความเชื่อมั่นในตัวนักเตะกลับมาได้ด้วย
ก็มีคู่มือใช้งาน แล้วก็ให้หัวข้อชัดเจนกับแนวทางต้องการอะไรจากผู้เล่นคนนี้ แล้วก็ดึงศักยภาพในเรื่องของความเชื่อมั่นในเรื่องของการได้โอกาสบ่อยๆ
ครับ
แล้วก็มองว่าความต้องการของเขากับคนรอบข้างการทำงานร่วมกันตรงนี้สำคัญ โอเค กราเฟนแบกเองเรามองว่าเฮ้ยเขาไม่ได้เป็นคีย์เด็ดหรือว่าเป็นอะไร แต่เมื่อไหร่เราเห็นเกมแดงเดือดอ่ะเขาเป็นทุกอย่างเลย
ครับ
เป็นตัวตัดบอลได้
อืม
เป็นตัวหนึ่งที่วางบอลแจกบอลไปกับบอลได้ มันบ่งบอกว่าถ้าศักยภาพเขาเล่นด้วยความมั่นใจทุกอย่างมันจะค่อยๆมา แต่ในภาพรวมก่อนว่าผลของผลิตเรื่องนี้มันมาต่อยอดจากแนวทางการเล่นของ shape play ก็คือเล่นด้วยคุณภาพทีมที่ไปด้วยกันเป็นกลุ่ม
ครับ
แล้วก็ character มันจะออกมาแต่ละแท็กติกที่ต้องการในเกมรุก
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่าการที่ สิ่งหนึ่งคือด้วยตัวสล็อตอาจจะมีจิตวิทยาที่ดีในการพูดกับนักเตะ
อือฮึ ใช่ ถูกครับ
อีกอันหนึ่งคือรูปแบบการเล่น
อืม
มันเหมาะกับกราเฟนแบกด้วยถูกไหม
กับผู้เล่นคนนี้ ถูกครับ
โอเคครับ แล้วตอนนี้โค้ชจุนมองว่าอาร์เน่อสล็อต ใน ห้า เกมที่ผ่านมาเนี่ยยังมีจุดอ่อนอะไรที่ควรแก้ไขบ้างไหม
อืม ล่า เราเห็นความชัดเจนในเรื่องของ โอเค การที่เมื่อไหร่ที่เสียพื้นที่ line four ไปอะ มันก็จะโดนคู่ต่อสู้ที่มีความเร็ว หรือว่าการโจมตี ก็คือคู่ คู่เซนเตอร์เอง บางครั้งความผิดพลาดเล็ก ๆ น้อย ๆ อะ มันก็มีให้เห็น
ครับ
อา แต่เรื่องตอนเนี้ยบททดสอบที่สำคัญ คือเมื่อไหร่ที่เสียผู้เล่นแกนหลักไป
อืม
ตรงนี้สำคัญกว่า วันไหนที่ต้อง ขาดมิดฟิลด์คู่ไป หนึ่ง คน ขาดฟานไดค์ไป หรือว่าขาดโรเบิร์ตสัน
ครับ
หรือว่าขาดแบ็กขวาอย่างเทรนต์ไป
เทรนต์
อะไรคือจุดสำคัญที่อาร์เน่ สล็อตจะแก้ไขตรงนี้ได้ ณเวลานี้ลิเวอร์พูลอยู่ด้วย
อืม
shape ที่บอกว่า โอเค ความสัมพันธ์ผู้เล่นได้ดี แล้วการหมุนแล้วทำให้ผู้เล่นไม่โรย
ครับ
ณวันหนึ่งผู้เล่นโรย แนวทางการเล่นของ เอ่อ อาร์เน่ สล็อตจะเปลี่ยนไปยังไง
อืม ก็เราต้องรอดูเนาะ
ถูกครับ
ว่าอาร์เน่อสล็อตจะมีแผน B แผน C
อา
แล้วรูปแบบการเล่นวิธีการเข้าทำถ้ามันเล่นไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งมันตัน
อือฮึ
มันจะมีทางแก้ไขยังไง
ถูกครับ
แล้ว ห้า เกมที่ผ่านมาสำหรับโค้ชจุนคิดว่าอาร์เน่อสล็อต สอบผ่านหรือยังสำหรับความรู้สึกของโค้ชจุนในตอนนี้
โอเคอะ ถ้าถามว่าคุณภาพเกมที่เจอมา มันดูมีอย่าง โอเค แมนยูเอง
ครับ
อ่า นั่นคือบทหนึ่งที่บอกว่า คือยากที่สุดแล้ว
อืม
อ่า เดี๋ยวบททดสอบที่สำคัญเจออาร์เซนอลอีก เจอซิตี้อีก
ครับ
ถ้า สอง เกมนี้คุณภาพในการเล่นถึงแม้ผลแข่งขันมันอาจจะไม่ได้เป็นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะเสมอหรือว่าชนะหรือแพ้แบบไม่สวยงาม
ครับ
บทสุดท้ายอะแนวทางการเล่นกับการยืนระยะ
อืม
เพราะอย่าลืมว่าปีนี้โอ้โหบอลมันเตะถี่มาก
เยอะมากจริง
ใช่ มันสุ่มเสี่ยงว่าการบริหารผู้เล่นทำไงให้แต่ละคนรักษาฟอร์มต่อเนื่องได้ แล้วอาการบาดเจ็บน้อยที่สุด
ครับ
เชื่อว่าฤดูกาลนี้มันเป็นแนวทางที่ดีในการเริ่มต้น แต่ถามว่าสวยงามขนาดไหน มันก็ไม่มีใครทำได้มาก่อน แต่ถ้าถามว่ายืนระยะได้ไหม ตรงนี้คือคำถาม
อ่า แล้วโค้ชจุนในมุมมองณตอนนี้เอาแค่ณตอนนี้นะ
ครับ
ยืนระยะไหวไหม
ถ้าเห็นแววตาความมั่นใจของผู้เล่นทุกคนที่ออกมากับคำตอบที่มาเนี่ย มันชัดเจนว่าเขามีข้อมูลหรือมีแนวทางการเล่นที่ชัดเจน แต่บทสุดท้าย
ครับ
detail คือการเป็นผู้ชนะ
อืม
ที่จะตอบโจทย์
เหมือนเขามีจิตวิญญาณของความเป็นผู้ชนะอยู่ในตัวเสมอ
ใช่ อยากเป็นผู้ชนะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาได้ถ่ายทอดให้นักเตะผมเชื่อว่าเขาได้ถ่ายทอดในระดับหนึ่งละ
ถูกครับ อืม
แต่มันยังคงต้องใช้เวลาเพราะมันการแข่งขันทั้งซีซั่นมันยาวมากๆ
ใช่ ถูก
รวมถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรูปแบบใหม่ลีกเฟส
อืม โอ้โฮ
ที่คุณจะต้องติดหนึ่งในแปดให้ได้เพื่อไม่ต้องมาเพิ่มเกม
อือฮึ
เพลย์ออฟ อีก
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติจับพลัดจับผลูลิเวอร์พูล ไม่ติดหนึ่งในแปด เกมมากขึ้นกว่าเดิม
อืม
เหนื่อยเลยนะ
เหนื่อย มันกระทบกันหมด เมื่อไหร่ผลแข่งขันแย่
ครับ
แล้วก็อย่าลืมว่าเจอแต่ละเกมแล้วไม่โรยไม่ช้ำมามันก็ส่งผลกับลีกด้วย
อืม ครับ
นะครับ
อ่ะ โอเค นี่ก็คือมุมมองของโค้ชจุนต่ออาร์เน่อสล็อต
ครับ
แค่ ห้า เกมแรก
อือฮึ
ในซีซั่นนี้นะครับเส้นทางยังอีกยาวไกล
อือฮึ
อุปสรรคที่ต้องเจอ น่าจะมีอีกเยอะ
ใช่ครับ
อย่างเช่นเช่น Forest เจอไปแล้วอุปสรรคแรกแต่ยังกลับมาได้เร็ว
อืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่ำคืนนี้เจอบอร์นมัธเล่นในบ้านด้วย
ครับ อืม
จะแก้ตัวได้มากน้อยแค่ไหนก็ติดตามกันได้และแฟนหงส์ครับ ก็อย่าลืมมารวมตัวกันที่ YouTube PPTV Sport เพราะว่าเรามีใช้ปากเตะบอล
ใช้ปากเตะบอลครับ
เราจะเริ่มไลฟ์ก่อนเกมตอน สองทุ่มครึ่ง
ครับ
แล้วก็reaction กันยาวๆจนจบเกมนะครับ ก็มีน้าแอดวิรศักดิ์นินกัด
โอ้โฮ ตัว กูรูเลยครับ
พี่ต้นวโรดมสองเขาเรียกว่าสองเซียนหงส์
ครับ
<laughs> มาร่วมพูดคุยกับพี่ไซมอนด้วยนะครับก็ติดตามกันได้ใครที่ยังไม่ได้กด
ครับผม
Subscribe ก็กดด้วยนะครับ ช่อง YouTube PPTV Sport แล้วก็มีทั้ง Facebook
ครับ
แล้วก็ TikTok ก็ไปกดติดตามกันได้นะครับ วันนี้ขอบคุณโค้ชจุนอนุรักษ์เสเกิดมากครับ
ครับผม
แล้วเจอกันใหม่ครับ PPTV Sport Talk อาทิตย์หน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ